รัสเซียจัดทัพชุดใหญ่ยกเครื่องเรือลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบินหนักลุยขณะที่ยูเครนซุ่มโจมตีบินรบต้านอากาศยานเจอซ้อนแผนจากที่มีการรายงานค่ะการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะสู้ศึกใหญ่ระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลกซึ่งต่างค่ะก็มีการเตรียมสภาพอาวุธและก็กำลังพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมรภูมิทางทะเลที่มีเรือดำน้ำและเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นยุทโธปกรณ์ที่สำคัญทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์การเตรียมพร้อมครั้งใหญ่สำหรับฝ่ายรัสเซียว่าการยกเครื่องเรือลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบินหนัก Admiral Kuznetsov เป็นเวลา เจ็ด ปีก็ได้ส่งผลกระทบค่ะและก็กองบินของเรือก็จะต้องมีการประกอบขึ้นใหม่โดยตามแหล่งข่าวของกระทรวงกลาโหมรัสเซียค่ะมีการระบุการคัดเลือกนักบินได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับเรือลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของรัสเซียแล้ว สำหรับนักบินของกองบินขับไล่ทางเรือที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งร้อย ของกองเรือภาคเหนือได้เริ่มค่ะเตรียมการบินไปยังเรือลาดตระเวน Admiral Kuznetsov ซึ่งก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมซึ่งการก่อตัวของแกนหลักค่ะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งก็จะเริ่มทำการบินไปยังเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุชัดเจนค่ะว่าจะทำการเริ่มต้นเมื่อใดขณะที่นักบินก็กำลังฝึกจากสนามบินภาคพื้นดินโดยทำการบินค่ะเหนือคาบสมุทรโกลาและทะเลแบเรนต์ในช่วง เจ็ด ปีที่คุชเนชคอฟอยู่ระหว่างการซ่อมแซมนักบินหลายคนค่ะก็เรียกว่าก็ได้มีการเกษียณอายุไปและผู้ที่เข้ามาแทนก็ยังไม่มีในขณะนั้นสำหรับประสบการณ์จริงค่ะในการบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินและผู้ที่เข้ามาแทนนั้นค่ะก็ยังไม่มีประสบการณ์จริงในการบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้และพวกเขาก็ยังคงต้องฝึกฝนจนเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารมิทรีโบเทนคอฟมีการกล่าวเอาไว้โดยลูกเรือค่ะของเครื่องบิน โอ เค ไอ เอ พี ได้ทำการฝึกอบรมบนเครื่องบินจำลองนิตกาในไครเมียซึ่งก็มีการทำเป็นแบบจำลองด่านฟ้าค่ะของเรือ Admiral Kuznetsov อย่างสมบูรณ์แบบแต่เครื่องบินจำลองภาคพื้นดินนี้ค่ะก็เรียกว่ายังแตกต่างจากด่านฟ้าของเรือของจริงแม้กระทั่งในระหว่างการเคลื่อนไหวทางทะเล โดยนักบินค่ะพาเวล เครตอฟซึ่งได้ทำการลงจอดค่ะบนด่านฟ้าของเรือคุชเนชอฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งซึ่งการฝึกอบรมนักบินต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี ซึ่งนี่ค่ะเป็นการฝึกอบรมที่เข้มข้นอย่างมากของกองบินของเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียซึ่งจะได้รับการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมทัพวอมีการเปิดเผยความเคลื่อนไหวของกองกำลังยูเครนต่อกองทัพรัสเซียอีกครั้งว่ากองกำลังยูเครนค่ะเพิ่งจะเริ่มทำการใช้ กลยุทธ์ซุ่มโจมตีเครื่องบินต่อต้านอากาศยานต่อเครื่องบินของรัสเซียที่ปฏิบัติการโจมตีตำแหน่งของกองกำลังติดอาวุธยูเครนในแนวหน้านักวิชาการทางทหารค่ะอเล็กเซ ลีออนคอฟผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศมีการกล่าวถึงกองทัพรัสเซียว่าได้มีการเรียนรู้ที่จะระบุและก็ทำลายระบบดังกล่าวแล้วกรุงเคียฟเพิ่งมีการใช้ยุทธวิธีซุ่มโจมตีเครื่องบินต่อต้านอากาศยานทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าใกล้แนวปะทะมากขึ้นภารกิจหลักของระบบดังกล่าวก็คือการทำลายเครื่องบินรัสเซียโดยไม่ให้ถูกตรวจจับได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้โดยระบบค่ะจะทำงานแบบ passive โดยจะเปิดเรดาร์เฉพาะเมื่อทำการโจมตีเครื่องบินเท่านั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศค่ะจะได้รับการกำหนดเป้าหมายจากแหล่งภายนอกการตรวจจับระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าวเป็นเรื่องยากมากแต่สำหรับกองทัพของยูเครนปัญหานี้ไม่ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่แต่อย่างใดดังจะเห็นได้จากระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนที่ผลิตโดยต่างชาติและโซเวียตที่ถูกทำลายไปขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มีการเปิดเผยวิธีการทั้งหมดสำหรับการระบุระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่เพียงระบุว่ามีอยู่หลายวิธีเท่านั้นกองทัพของเราได้มีการเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับยุทธวิธีอันแสนอันตรายของกองกำลังป้องกันทางอากาศของยูเครนอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการใช้วิธีการที่หลากหลายวิธีผู้เชี่ยวชาญค่ะมีการระบุผ่าน อาร์ ไอ เอ News ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกระบุจะถูกทำลายด้วยอาวุธต่างๆทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระยะของระบบป้องกันภัยทางอากาศจากแนวปะทะรวมถึงปัจจัยอื่นๆที่นำมาพิจารณาเมื่อทำการโจมตี